สวัสดีครับคุณทิพย์ครับ คุณทิพย์ครับเอ่อผมทำตัว Gmail เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็เซตตัวที่เป็น Google AdWords Google ADS นะครับเซตเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอันดับแรกเลยต้องขอโทษคุณทิพย์ด้วยนะครับพอดีติดโควิดกันทั้งบ้านเลย <laughs> ครับผมเพิ่งเพิ่งจะรู้เมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วครับ ก็ผมเอ้ยเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เนาะใช่ครับเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เช็ค เมื่อวานนี้เช็คครับผมครับพอดีไม่แน่ใจว่าติดมาจากใครนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็กำลังไล่ไล่ไทม์ไลน์กันอยู่ครับว่าติดมาจากใครอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ เช็คเบื้องต้นเช็ค เอ ที เค แล้วเนี่ยก็ติดทั้งผมติดทั้งลุงเลยครับผมครับ แล้วก็ลูกลูกสาวผมเนี่ยเช็คครั้งแรกเนี่ยก็ยังไม่ติด แต่เดี๋ยวจะเช็คอีกวันนี้ครับ อีกวันหนึ่ง เอ ที เค ว่าผลจะเป็นบวกหรือว่าจะเป็นลบนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่ไม่เป็นไรครับ มันมัน วันสองวันที่แล้วเนี่ยผมหนักอยู่ครับป่วยวันที่ตอบอ่าตอบตอบไลน์คุณทิพย์นะครับ อันนั้นยังป่วยอยู่ครับ เป็นเป็นไข้ครับผม แต่ตอนนี้หายดีดีขึ้นแล้วครับ แต่เสียงยังแตกอยู่ยังเจ็บเจ็บคออยู่ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ กันครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะรับรับยามารับประทาน แต่ตอนนี้ก็ก็กินยากันอยู่แล้วครับ ก็คือตามที่ในที่มีหมอแนะนำนะครับ ก็ซื้อมาเตรียมไว้ นะครับ ก็ดีดีดีขึ้นครับ เพียงแต่ยังรู้สึกเจ็บเจ็บคอ ลุงก็จะปวดปวดหัวเจ็บเจ็บคอหน่อย ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตมาที่ที่งานเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น Google AdWords นะครับ ก็คือผมเซตไว้ให้แล้วนะครับ ตอนนี้คือรอ รอในเรื่องของการ ทำคอนเทนต์ครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้กับพรุ่งนี้ผมจะทำคอนเทนต์ทั้ง Facebook ทั้ง Google เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณทิพย์กับคุณอลันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัว Google เนี่ยนะครับ Google Google จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่ง password ให้นะครับ คือ Google เนี่ยผมทำไว้หลายตัวนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามัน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 ใช้ไม่ได้ครับ ก็เลยใช้เป็นชื่อนี้แทนนะครับยาวๆ จริงๆขอโทษนะ Gmail Gmail ตัวเนี้ย เราไม่ได้ใช้เรื่องของการรับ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 ส่งเมลอะไรมากมายหรอกครับ เราจะเอาไว้ใช้ในส่วนของการทำโซเชียลหลักๆ ก็คือเอาไว้สำหรับตัว Google ADS นี่แหละครับผม แต่ถ้าเกิดจะเอาไปใช้แบบเป็นรับข่าวสารทั่วๆไปด้วยก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลย อันนี้ผมทำ username password แล้ว แล้วก็ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมใช้เบอร์ผมผมใช้เบอร์ของผมก่อน เพราะว่า คือจริงๆ มันต้องใช้เบอร์ของออฟฟิศนะฮะ แต่ทีเนี้ยเวลาสมัครเมลเนี่ย หรือว่าทำทำตัว Google ADS เนี่ย มันจะมีการส่ง activate code ไปที่โทรศัพท์เครื่องนั้น ซึ่งผมไม่รู้จะประสานงานกับใคร มันอยู่ที่บูธนะครับ ก็เลยลำบาก ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรใช้เบอร์ผมไปก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอเริ่มงานแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนมาใช้เบอร์ คือพูดง่ายๆคือเดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ไปเป็นเบอร์ของบริษัทได้ครับ ไม่ไม่ยากครับตัวนี้ง่ายๆ ก็เลยตัดสินใจใช้เบอร์ผมก่อนเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับกลัวเดี๋ยวไม่ทันวันที่ ยี่สิบ ครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น Gmail นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง password ให้คุณทิพย์นะครับ ตัวชื่อเมลแล้วก็ password นะครับ พอเราได้เมลนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวเป็นตัวนี้ครับ เป็น Google ADS นะครับ เนี่ยชื่อจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็น Google ADS ของ Ivy จอมเทียนบีชพัทยานะครับผม โอเคนะฮะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นหน้าตาของตัว Google ADS ซึ่งผมทำให้หมดแล้ว ปกติเนี่ยในในในการในการสมัครใช้ Google ADS นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่ง จะต้องมีการเซตเกี่ยวกับ การชำระเงินก่อน ทีนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ขอตรงเรื่องของตัวบัตรบัตรบัตรเครดิตนะครับ ของคุณทิพย์นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรผมผมใช้บัตรผมไปก่อนครับ แต่คือการใช้บัตรเนี่ยผมไม่ได้เสียเสียเงินอะไรครับมันมันจะเสียแค่หักค่าสมัครแค่ สิบ บาทผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสรหัสของบัญชีของ The Ivy นะครับ <coughs> แล้วก็วิธีชำระเงินอัตโนมัตินะครับ โปรไฟล์ประเทศไทย ประเภทก็คือประเภทบัญชีเป็นบริษัท นะครับ ข้อมูลธุรกิจตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลเลขที่ผู้เสียภาษีจริงเลยนะครับ ของบริษัท รวมถึงชื่อที่อยู่บริษัทครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นรายละเอียดการติดต่อก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ตรงบัตรเนี่ย ตรงบัตรก็ ตอนนี้ผมเซตถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เซตบัตรเครดิตเนี่ย มันจะไม่สามารถเปิดใช้งานระบบนี้ได้ครับ ผมเลยใช้บัตรผม add add เข้าไปก่อน <coughs> นะครับ แล้วเดี๋ยวพอ คุณทิพย์ส่งบัตรตัวนี้มาให้ผมแล้วเนี่ยสำหรับใช้สำหรับ Facebook กับ Google นะครับ ผมก็จะลบบัตรผมออกแล้วก็เอาบัตรของคุณทิพย์ใส่แทนนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้ Google เราเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างในการโฆษณา Google เนี่ยผมเราทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งคือตัวนี้ นะครับ หน้าตาโฆษณาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้มันยังผมปิดใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียเงินครับผม โอเค จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ Search Engine นะครับ คือเป็นการกดกดกด Search นะครับ เนี่ยฮะ จะเหมือนกับเวลาที่คุณทิพย์กดในโฆษณาใน Google แล้วมันจะขึ้นมานะครับ ว่าเป็น สมมติว่ามีลูกค้าพิมพ์ Search เข้ามาใน พัทยาคอนโดนะครับ อาจจะบริเวณกรุงเทพหรือบริเวณบริเวณที่มีคนสนใจเรื่องการธุรกิจ สนใจเรื่องของคอนโดแบบลงทุน เขาก็จะเจอเป็น ไอ วี ขึ้นมาแบบนี้แต่คล้ายแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวของจริงจะจะไม่ใช้เทคแบบนี้นะครับ จะใช้เทคอีกแบบนึง อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน ก็จะเป็นเทคโลเป็นโปรโมชั่น เป็นโครงการ ไอ วี เป็นอาจจะเป็น Luxury Duplex อะไรเงี้ยครับ อันนี้พอดีเมื่อวานคุณ แดเนียลส่งข้อความมาแนะนำผมว่า ประมาณว่าเหมือนกับว่า ให้ผมลองคิดคอนเทนต์ที่ในในมุมที่ ประมาณว่ามันเป็น Duplex Style นะครับ ซึ่ง Duplex Style เนี่ย Developer ส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน ถ้าที่ผมแปลจับใจความได้นะครับ ครับแต่ว่าของ Ivy เนี่ยเรามี Duplex Style ให้ ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นแบบคอนเทนต์แบบเป็น Duplex Style ที่ราคา ราคาพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ เฉพาะคือในเหมือนกับ หนึ่ง เดือนในพัทยานะครับที่สามารถทำเป็น Duplex Style ที่ราคาแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ได้ แต่ว่าจำนวนจำกัดเท่านั้นนะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อแนะนำที่คุณแดเนียลส่งมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ Google นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะส่งตัวคอนเทนต์ให้นะครับ ทั้ง Picture แล้วก็เป็น Picture Content ที่ใช้สำหรับในยิงในตัวของ Facebook นะครับ ตัว Facebook นะครับ <coughs> แล้วก็ตัวที่เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของ Facebook นะครับ อันนี้ของ Facebook ยังไม่มีการยิงเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ส่วนของตัวที่เป็นของ Google นะครับ ก็จะก็จะทำเหมือนกันนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องงบประมาณก็เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเรื่องงบประมาณไปอีกทีหนึ่งวันก่อนวันยิง ad หนึ่งวันนะครับ ก็ตามที่ผมขอไปเลยครับ ก็น่าจะอยู่ที่จำไม่ผิด ผมจำไม่ได้แล้ว Facebook น่าจะ สามหมื่น Google น่าจะ หนึ่งหมื่น บาท นะฮะจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ราวๆนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำรายละเอียดเดี๋ยวผมแคปตรงตารางส่งของคุณทิพย์อีกทีหนึ่งว่าแต่ละตัวเนี่ยผมขออะอะไรบ้างนะครับผม ส่วน ไลน์ก็ ไลน์ก็เรียบร้อยแล้ววันนั้นที่ส่งไป ไลน์ก็คือ ไลน์ทำไปแล้วนะครับ ไลน์ Official ครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับส่วน Google เดี๋ยวผมทำตัว Artwork กับตัวคอนเทนต์วันนี้กับพรุ่งนี้วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ วันที่ ยี่สิบ ก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มยิง ad ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวทำ artwork ไปแล้วคุณทิพย์มีแก้ไขก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแก้แก้ไขก่อนแล้วค่อยยิงครับผมครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมคุณทิพย์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ